ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาพักจากเรื่องคอมนะครับ วนมาที่เรื่องปลานะครับ ผมทำเรื่องปลามาหลายคลิปตอนนี้กำลังบ้าเลี้ยงปลาสวยงามอยู่นะครับ นี่ที่เห็นในภาพนะครับ เป็น ตุ๊กตุนตุ๊กตานะครับ สั่งมาจากจีนนะครับ ตัวละประมาณ ห้าสิบ กว่าบาทนะครับ ส่งมาจากจีนนะครับ สั่งมาจาก Lazada หรือ Shopee จำไม่ได้แม่นนะครับ แต่ใช้เวลาส่งไม่กี่วันนะครับ ประมาณสัก เจ็ดแปด วันก็ถึงนะครับ ตัวนี้นะครับ บางท่านอาจจะสงสัยไว้ทำอะไรนะครับ ไว้ไป น้องๆปลาในอ่างนะครับ คือลักษณะนะครับ เขาจะเป็นตุ๊กตานะทำมาจาก จะเป็นพลาสติกหรืออะไรเนี่ย แต่เขาจะมีเหมือนลูกบอลนะครับ แล้วก็มีเชือกมาให้ด้วยนะครับ ให้เราผูก เขาจะมีห่วงอยู่ข้างหลังตุ๊กตานะครับ ให้เราผูกนะครับ เสร็จผูกกับลูกบอล เราสามารถเอาไปลอยน้ำได้นะครับ จะ น่ารักมากที่สุดก็ เป็นตู้ปลานะครับ มันจะลอยไปลอยมานะครับ ของผมเป็นอ่าง นะครับ เดี๋ยวคุณผมจะมีภาพให้ดูต่อไปนะครับ เด็กๆชอบกันมากนะครับ มัน ลอยไปลอยมาอยู่ในอ่างนี่เห็นไหมอ่างนะครับ อ่างเลี้ยงปลาผมนะครับ จะมีปลาทองอยู่สามตัวแล้วก็ปลาสีสีนะครับ แล้วก็ปลาหางยุงนิดหน่อย พอได้อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาลอยน้ำให้คุณดูนะครับ เพิ่มความสวยงามนะครับ ในอ่างปลาหรือว่าตู้ปลานะครับ นี่น้องมารอเลยนึกว่าจะให้อาหารนะครับ จริงๆไม่ใช่เอา ตุ๊กตาไปลอยให้เล่นนะครับ เนี่ยใครสนใจนะครับก็ คอมเมนต์ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผม ค่อยเอาลิงก์ร้านค้ามาวางไว้ให้นะครับ ถ้ายิ่งเป็นตู้ปลาเป็นอะไรนะครับ มันจะมองเห็นด้านข้างนะครับลอยไปลอยมาจะยิ่งสวยมากเลยนะครับ หรือจะเป็นอ่างปลาก็ได้นะครับ จะเป็นอ่าง อ่างปูนอ่างพลาสติกอะไรก็แล้วแต่ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าตู้ปลามันจะเห็นด้านข้าง มันจะสวยดีนะครับ นะครับ ก็ตัวละประมาณ ห้าสิบ กว่าบาทไม่แพงนะครับ งานดีนะครับ ส่งมาจากจีนนะครับ เดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยคลิป ให้ดูไปเรื่อยนะครับ ดูให้เพลินตานะครับ ดูปลาไปนะครับ ครับ เดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ